สำหรับท่านเจ้าภาพประธานนำกล่าวคำถวายยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์คือกัลายาณมิตรสุขพิจิตจิรธรรมรัตผู้แทนกลุ่มธรรมประพัสธรรมประพัสสอนเรียนเชิญครับอิมานิม่ยังพันเตอิมานิม่ยังพันเตขีลานะเพสัชานิคีลานะเพสัชานิสะปะรวารานิ สปาริวารานิพิขุสังคัสสะพิขุสังคัสสะโอนชยามะโอนชยามะสาทุโนพันเตสาทุโนพันเตพิขุสังโคพิขุสังโคอิมานิอิมานิคีลานะเพสัชานิคีลานะเพสัชานิสัปปาริวารานิสัปปาริวารานิ ปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอามหากลางอามหากลางทีฆารตังทีฆารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพานายจะจักนิพานายจะจักข้าแต่พระภิสุสง์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกสุสง์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายยารักษาโรคยารักษาโรคพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจงรับยารักษาโรคยารักษาโรคพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลาย,พยเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายการละนานเิอตลอดการละนานเิอสาธุ